สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมทีจาก Channel Funny Space&Time ในคลิปนี้เราก็มาถึงคลิปรีวิวตัวละครประจำซีซั่นพาสกันอีกแล้วนะครับ ในรอบนี้เป็น Annie Wave Warrior เป็นตัวละครระดับทองธาตุน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัพ skill กันเนาะว่า skill ของมันเนี่ยมีอะไรบ้าง มาดูที่อย่างแรกก่อนเลยเนาะ Star Power Annie ทุกตัวจะทำได้นะครับ มันจะเป็น gauge ที่อยู่ด้านข้าง ที่ทำให้เวลาผ่านไปเนี่ย Annie มันจะปลดล็อกพลัง Star Power เวลาโจมตีแล้วมีดาวออกมาแล้วก็ Special Move เนี่ย มันจะเพิ่มการโจมตีขึ้นของบางท่าด้วยเนาะ อ่ะอันนี้กดไปครับ Annie ทุกตัวทำได้ อ่ะ คราวนี้มาดูต่อไป Signature Ability เฉพาะตัวเนาะ Flow Dynamic ทุกๆ 15 คอมโบเนี่ย จะทำให้ buff ของศัตรูเนี่ยมาหาเรา ถ้าเราตีติดต่อกันได้ แล้วก็ อ๋อ เมื่อกี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ Blockbuster Meter เร็วขึ้น 20% อ่ะสูงสุดเนี่ยเป็น 25 ก็คือตี 15 ครั้งต่อเนื่อง ได้ buff จากศัตรู แล้วก็ได้ Blockbuster Meter 25% นี้กดอัพตีกลางอากาศเพิ่มเนาะ ส่วนอีกท่าหนึ่งก็คือเมื่อ Annie มี teammate เนี่ย ยังมี teammate เหลืออยู่เนาะจะได้ buff แล้วเมื่อตอนได้ buff เนี่ย จะเพิ่ม damage แบบถาวรเนี่ย 5%และ heal เพื่อนเนี่ย ทุกตัวเลยเนาะเอา teammate 5% heal เลือดเพื่อนอีก 5%อ๋อ ก็คือถ้าเราได้ buff เนี่ยคำว่าเราได้ buff นะครับ เราได้ buff จากไหนก็ได้ ได้จากท่าแรกคือดูดจาก buff ของศัตรูมา หรือมีตัวสนับสนุนมันเนี่ยมันก็ได้ สูงสุดเนี่ยจะทำให้เราตีแรงขึ้นอีก 10% มันเป็นความสามารถเน้นตีเนาะ เอ๊ะตัวนี้น่าจะโหดนะครับ เดี๋ยวผมไปลองใช้ให้ดู ไปเก็บเลเวลมาเล็กน้อย แล้วก็มาลองกันในโหมดพายไฟนะครับ เจอกับ Bio Exorcist Squidly ระดับทองนะครับ key ของเราก็คือถ้าตีครบ 15 เนี่ย มันจะดูด buff ศัตรูมา 2 เนาะแล้วก็ reduce Blockbuster Meter ของศัตรูอ่ะ แล้วก็เวลามันได้ buff ผมก็เลยใส่เบลวูฟมาเนาะมันจะได้ buff ง่ายๆถ้าศัตรูล้มพอเราได้ buff เนี่ย เราจะตีแรงขึ้นกว่าเดิมอีก 10% อันนี้ศัตรูมันยังระดับมันยังใกล้เคียงกันเนาะ มันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลต่างมาก แต่ความสามารถมันเนี่ยแค่ดูด buff มาหาเราแล้วก็ เวลาเราได้ buff เราก็ตีแรงขึ้นได้เนี่ย ผมว่าความสามารถนี้ ยังไม่มีตัวไหนมีแบบนี้นะครับ เป็นธาตุน้ำสายตีเลยนะเนี่ย โอเค เห็นไหมครับเมื่อกี้จังหวะสุดท้ายดูด buff ศัตรูได้เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวมาลองอีกที ถ้า ผมคิดว่ามันตีแรง เดี๋ยวต้องลองที่มันท้าทายขึ้น อ่ะ นี่ครับ โอ้ มีพอดีเลยอันล่าง โอ้โห เขาใส่มา ตัวระดับ 24K เนาะ เป็น diamond ที่อัพมา เต็มที่แล้ว น่าจะสูงสุดประมาณนี้ อ้าว แต่เขาไม่ได้ใส่ท่าเว้ย โอเค งั้นเราใส่ท่าเพิ่มแทนให้เขา ผมว่าน่าจะเอาท่า วงกลม กาวิตี้ เอามาใช้ดีกว่า เพราะว่า มันจะ ต่อคอมโบได้ง่ายเนาะ เพื่อให้ความสามารถดูด buff เนี่ยมันติดง่ายขึ้น ตัวแรก Peacock Rerun เนาะ แต้ม 2,000 กว่า อันนี้เราก็ไม่ต้องสนใจมาก ตีสวนไป ชึบชึบ แสดงว่าเนี่ยเห็นไหมครับ พลังโจมตีต้นๆเนี่ยมันอาจจะดูตีเบานะ เดี๋ยวเราระดับ 3,000 ตี 20,000 นะ ก็คือเราต้องพยายามได้ buff มาจากศัตรู ให้ได้ก่อน หรือว่าจากเพื่อนเราที่ใส่ไว้ด้านหลังก็ได้ พอเราได้ buff ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ คำว่า ความสามารถมันจะขึ้นมาบอกไง Flow Dynamic บอกนิดนึง ตี จดใช้ ปุ๊บ นี่ ถ้าตีครบ 15 ไง ความสามารถมันก็ขึ้นอยู่แล้วครับ แต่ว่าแค่ศัตรูมันจะไม่มี buff ดูดมาเฉยเราก็ตีแรงขึ้นแล้ว ยังไง Annie ตัวนี้ก็ ผมเก็งไว้นะครับว่าผมคงจะต้องทำมันเป็น diamond แหละ แล้วก็ลองใช้ดูอีกทีตอนระดับ ตอนที่มันเป็น diamond แล้วเราก็ไป เล่นดูเนาะว่ามันจะโหด จริงอย่างที่เก็งไว้ไหม แต่จากที่ดูตอนนี้ก็ ใช้ได้ แล้วมันซับเพื่อนได้ด้วย เพราะมีความสามารถฮิวเพื่อนด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาสรุป ความสามารถมันกันอีกครั้ง ความสามารถของ Annie Wave Warrior 4 Dynamic นะครับ ทุกๆ 15 คอมโบเนี่ยจะ ย้าย buff ของศัตรูเนี่ย มา 2 อันเนาะ อย่างน้อยมี 2 อัน ถ้า buff ศัตรูมีหลายอันก็ย้ายมา 2 อัน แล้วก็ทำให้บล็อกบัสเตอร์ศัตรูเนี่ยลดลง 25% อ๋อ ศัตรูนะ ไม่ใช่เพิ่มของเรา แล้วก็ ทีมถ้า Annie เนี่ยมี teammate อยู่ เวลาได้ buff เนี่ย มันจะ ได้ damage เนี่ย พลังโจมตีของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นถาวร 10% แล้วก็ heal teammate เนี่ย 5% ด้วย ความสามารถที่ น่าตื่นตาตื่นใจของมันก็คืออันนี้นะครับ ยิ่งตีเยอะเนี่ย ยิ่งเราได้ buff เนาะ ได้ buff จากอะไรก็ได้เนี่ย มันจะทำให้ พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ มันเป็นความสามารถที่ได้ง่ายๆเลยครับ gain a buff เพราะฉะนั้น ได้ buff ปุ๊บ ยังไงก็เก่ง ผมว่าผมคงต้อง ลองทำมันเป็น diamond แล้วครับ เนี่ยอวยก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวต่อไปไปดูเกณฑ์การให้คะแนนของผมนะ เกณฑ์ให้คะแนนการอัพขึ้นเป็น diamond ของผมนะครับ อันแรกเนี่ย เป็น 1 ความสามารถ เนี่ยผมให้ไปที่ 5 ดาวเลย เพราะว่า มันใช้งานได้ไม่ยาก แล้วมันก็ทำให้มันตีแรงขึ้นด้วยเนี่ย ผมก็เลยให้มันที่ 5 ดาวนะ 2 ความสวยงาม ผมให้ไปที่ 4 ดาวเนาะ คือถ้ามันใส่เอฟเฟกต์มากกว่านี้อีกหน่อย ผมว่าผมจะให้มันเป็น 5 ต่อมา 3 การตั้งทีมป้องกัน ตอนแรกเนี่ยผมลังเลว่า จะให้ 5 ดาวดีไหม แต่ผมให้ไป 4 เนาะ เพราะความสามารถ มันจะติดเนี่ย ก็ต่อเมื่อมันต้องตีเราให้ได้ หรือว่า Annie เนี่ยมี teammate อยู่ มันรับมือได้ไม่ยากเนาะ มันก็เลย ตั้งการตั้งทีมป้องกันเนี่ยผมก็เลยให้ไป 4 รวมเป็น 4.5 ดาวนะครับ ก็ถ้าใคร สนใจมันก็ลองอัพมันเป็น diamond ดูเนาะ แต่สำหรับตัวนี้ผมคิดว่าผมคงจะอัพมันเป็น diamond แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมสี reference ของ Annie Wave Warrior นะครับ มาจากตัวละคร คาทาร่า จากเรื่อง อวตาร The Last Airbender นะครับ ตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ ข้อมูลที่เห็นในคลิปนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นของตัวละคร Annie Wave Warrior ตัวละครประจำซีซั่นพาสเดือนมกราคมนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครนี้กันเข้ามาได้ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันเลยนะครับ แล้วก็ขอโทษนะครับที่คลิปออกมาช้า เพราะว่ามือถือเครื่องหลักผมเนี่ยที่ใช้อัดคลิปเนี่ยมีปัญหามันใช้งานไม่ได้เลย ในคลิปเนี้ยผมก็ต้องไปยืมมือถือคนอื่นมาอัดแทนนะครับทำให้ ผลงานของคลิปของผมเนี่ยออกมาล่าช้าหน่อย ก็ต้องขอโทษมาณที่นี้นะครับ แต่ว่าเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะได้มือถือเครื่องใหม่แล้ว ผมจะพยายามทำคลิปดีๆเกี่ยวกับเกม Skullgirls ออกมาให้ได้รับชมอีกนะครับ สุดท้ายนี้ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Funny Space&Time ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ
I am the Legend Killer.